สวัสดีค่ะเช้านี้นะคะอยู่ที่สวนโซนใหม่หลังบ้านนะคะ วันนี้นะคะมาปลูกดอกกุหลาบเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ก็เมื่อวานตอนเย็นนะคะ มาเตรียมพื้นที่ไว้นะคะ เพราะว่าต้องมีการขนหินนะคะ ซึ่งหินที่เราเอามาวางเนี่ยเราเอามาจากสวนรอบบ่อปลานะคะ เป็นหินที่เราเอาใส่ไว้ในบ่อปลานะคะ ตอนนี้นะคะบ่อปลาก็เสียมาประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ ก็คือรู้สึกว่าจะรั่วนะคะ เพราะว่าดินรอบๆบ้านตรงนั้นเนี่ยช่วงที่ก่อสร้างนะคะ เป็นดินที่ถูกถมนะคะดินมันก็เลยทรุดนะคะ แล้วพอทรุดเนี่ยบ่อปลาก็แยกนะคะ น้ำก็หายปลาก็ตายไปหมดเลย ก็เลยไม่ได้ซ่อมนะคะ ก็เลยปล่อยทิ้งอย่างนั้นไว้จนถึงตอนนี้ก็เลยไปขนหินมาค่ะ เพื่อที่จะเอามาจัดสวนด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาดูนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ตอนนี้เนี่ยอยากจะไปสวนอังกฤษหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ไปย้ายต้นไม้มานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีต้นไม้ที่ต้นไหนที่อาจจะดูไม่ค่อยสวย หรือว่าอาจจะมีต้นซาเวียฮัมมิ่งเบิร์ดนะคะ ที่เราอยากจะย้ายมาลงสวนนี้นะคะงั้นเดี๋ยวไปย้ายด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะซาเวียฮัมมิ่งเบิร์ดนะคะ เป็นอดอกไม้สี coral nymph หรือว่าสีปะการังแซลมอนนิดนึงนะคะนี่ค่ะ เราขุดต้นเล็กๆมานะคะ เพราะว่าเมล็ดเขาร่วง นี่เมล็ดร่วงแล้วก็ขึ้นเองเต็มเลย ก็เลยแบบว่าความจริงเอาเมล็ดไปโรยก็ขึ้นนะ แต่ว่าเราขุดเลยดีกว่าจะได้เห็นว่าจะปลูกตรงไหนนะคะ ก็ต้นขนาดนี้นะคะ เราเคยขุดนะคะ แล้วก็เอาย้ายมาลงตรงนี้ค่ะนี่ เอามาปลูกตรงนี้เรารู้สึกว่าจะลงไปสี่ต้นเองนะ ก็คือมีกิ่งเดียวตอนแรกอะค่ะ แล้วก็เขาก็จะแตกพุ่มมาอย่างนี้เลย คือสวยมากๆ เดี๋ยวนะ เหนื่อย <laughs> เมื่อกี้ขุด เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะย้ายไปไว้ข้างหลัง เราซื้อแค่ครั้งเดียวเองนะต้นเนี้ย เมื่อประมาณสองปีสามปีที่แล้ว ตอนย้ายบ้านมาใหม่ๆเลยอะ แล้วเขาก็เมล็ดร่วง แล้วก็เก็บเมล็ดมาเพาะด้วย ตอนนี้ไม่ได้เพาะละ ปล่อยให้เขาแบบว่าร่วงเอง เนี่ยค่ะ เราอยากจะให้เขามาเป็นแถวอย่างนี้เลย ก็ถ้ามันไม่พอนะ <laughs> ก็มาขุดได้เรื่อยๆค่ะ นี่ ขึ้นเต็มเลยอะ เพราะว่ามันมีต้นแม่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ ต้นแม่เขานะคะ แล้วก็ต้นลูกขึ้นเต็มเลย เราก็คือปล่อยนะ เราไม่ได้ถอนทิ้ง เพราะว่าเราอยากจะมาขุดเอาแบบเนี้ย อย่างเงี้ยเขาก็ขึ้นมาเอง <laughs> ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็ โตอย่างเงี้ย คือโตเยอะเลยนะ นี่ค่ะดอก แล้วก็เมล็ดเขาก็จะร่วงก็สามารถเก็บเมล็ดได้ แต่อันนี้อาจจะหล่นไปละ แล้วก็อย่างหลังบ้านนะ ที่เราปลูกผีเสื้อเยอะๆ เราอยากจะให้เขาแบบว่า เป็นประมาณแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะโตขึ้นแล้วก็ชิดกันนะคะ ความจริงวันนี้ตรงนี้ดอกไม้มีเยอะเหมือนกันนะ นี่ แต่ว่าเดี๋ยวไปปลูกหลังบ้านก่อนดีกว่า เสร็จแล้วค่ะงานเช้านี้นะคะเบาๆค่ะก็ปลูกกุหลาบสี่ต้นนะคะมี Pink Summer Snow นะคะแล้วก็ปลูกหญ้าประดับค่ะหญ้า Carex Bronco นะคะนี่ค่ะฉากหลังนะคะเดี๋ยวตรงนี้นะคะรั้วสีเขียวเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีชาฮกเกี้ยนกลับมาอยู่นะคะเพราะว่าวันก่อนเรามาเล็มอีกรอบละก็เป็นต้นพุ่มไม้ที่เพื่อนบ้านปลูกไว้นะคะนี่ค่ะด้านหลังมีต้นเนี่ยสวยมากๆเลย จำชื่อไม่ได้อะสีม่วงๆอะแล้วก็มีนะเนี่ย คือชอบมากจนต้องแบบปลูกเหมือนกันแต่ของเราไม่มีดอกเลยมีแต่ใบอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อาจจะแบบต้องรออีกสักพักไหม ก็อาจจะต้องรออีกสัก สองสาม ปี เพราะว่าของเราใบไม่ร่วงเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ตอนแรกที่ตรงนี้มันเป็นที่โล่งๆไปเลยใช่ไหม เราก็พยายามจะเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้มันเป็นช่อง ให้มันมีห้องที่แบบว่าเป็นโซนเป็นโซนอะนะคะ คือคือตรงนี้เราตอนแรกเอาหลิวหลิวไต้หวันนะคะ มาลงตรงนี้ย้ายมาจากโซนอื่น สวนของแม่ด้วยโซนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้มันมีช่องตรงนี้มันทำให้เลยกลายเป็นว่าตรงนี้จะเป็นแบบว่ามุมเล็กๆได้นะคะ ก็เอาหินมาวางตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ ห้าก้อนนะคะ ก็ทำให้มีแบบว่ามีดูมีอะไรขึ้นมานิดนึง ไม่ใช่มีแต่ที่โล่งๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวด้านหน้านี้หาต้นอะไรมาปลูก แล้วก็นี่ค่ะ ต้น Pink Summer Snow อยู่ในถุงขาวมาประมาณสองปีแล้ว แล้วก็โตอยู่แค่นี้แหละ นี่ค่ะ กิ่งนี้หักด้วย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาบานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตัดออก นี่ค่ะ ดอกเขาจะแบบว่า คือเราอยากได้อารมณ์ประมาณว่าดอกเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วแบบเขาออกดอกเป็นพวงอะค่ะ แล้วก็พอดีว่านับดูนะคะ ตรงนี้มันไอไอต้นนี้มีเยอะสุด ก็เลยเอาต้นนี้มาลง แล้วเป็นสีชมพูด้วยก็โอเค แล้วหญ้าเนี่ยค่ะ หญ้า Carex Bronco ก็ <laughs> เข้ากับพื้นพื้นที่มีหญ้าตายด้วยเนาะ แต่ว่าน้องไม่ได้ตายนะคะ นี่ค่ะ เขาจะประมาณนี้ แล้วก็จะเอามาแบบเอามาไว้หน้าก้อนหิน ไม่รู้จะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ เพราะว่าอ่าอย่างหน้าบ้านเนี่ย แห้งแห้งแต่คือยังไม่ตายนะ แต่ว่าหรือเขาอาจจะชอบร่มนิดนึงนะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบ แล้วก็ซาเวียตอนนี้เริ่มจะเหี่ยวละ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฟื้นละ นี่ค่ะ ปลูกเป็นแนวด้านหลัง ตอนตอนตอนนี้ยังไม่เห็นนะ ก็ต้องแบบ ให้เขาฟูเป็นพุ่มอีกนิดนึง แล้วก็กุหลาบวันก่อนนะคะ ที่ปลูกยังมีไม่ค่อยบาน จะเห็นอยู่ดอกนึงเนี่ย ที่วันก่อนมันเริ่มบานละ นี่ค่ะ อ่า Summer Time เมื่อวานแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้บานเยอะขนาดนี้กำลังสวย แต่วันนี้ก็บานเต็มที่ละ เดี๋ยวขอดมหน่อยนะ โอ้หอมค่ะ Summer Time เนี่ยเราชอบสีเขาอะคือไม่ได้เหลืองจัด แต่ว่าจะมีแบบว่ากลีบเรื่อยๆสีชมพูด้วยค่ะนี่ต้นนี้ เราชอบเข้ากับหน้าร้อนพอดีเลย ปลูก Summer Time แล้วก็แต่ว่าต้นอื่นที่เพิ่งปลูกไปยังไม่ออกนะคะ แต่ว่านี่ค่ะ มาละ Boscobel เดี๋ยวพาไปดูค่ะ วันนี้ผู้ช่วยก็ <laughs> อยู่แถวๆนี้ตลอดเลยนะคะ ช่วยตลอดเลย วุ่นวายแต่เช้า ใช่ไหมคะ โอเค นี่ค่ะ หันมาฝั่งนี้ เริ่มจะเห็นว่าแบบว่ามีดอกไม้บานแล้วนะคะ ชาลอตยังไม่บานนะ มีแต่ Boscobel ก็อ่า ตรงนี้มีมงบาทที่เพิ่งปลูกไปเนาะ คือเราเลือกมาปลูกตอนที่เขาเพิ่งจะฟื้นไง ก็เลยจะได้เห็นดอกไวหน่อย นี่ค่ะ มงบาท ต้น ต้นก็มีอยู่แค่เนี้ย สีม่วงค่ะ อันนี้คือบานเต็มที่แล้วนะ แล้วก็มองมาฝั่งนี้สวยมากๆเลยค่ะ เนี่ย เริ่มสวยมองไปไกลๆก็สวย เริ่มเต็ม แล้วก็นี่ค่ะ Boscobel ที่หลายๆคนรอดู ต้นนี้ยังยังไม่บานนะ คือทยอยบานพร้อมๆกัน เพราะว่าเราตัดแต่งพร้อมกันเขาก็เลยจะบานพร้อมกันค่ะ นี่ ดอกเขาจะประมาณนี้ค่ะ เป็นทรงถ้วยนะคะ ขอดมให้ชื่นใจหน่อย อืม หอมค่ะ หอมประมาณแบบ ถ้าให้คะแนนเต็มสิบ หอมเก้าอ่ะ แปดเก้าเลยอ่ะ แต่หอมเหมือนแบบน้ำหอม มีผลไม้นิดๆนะ อันนี้ก็บานละ เมื่อเช้าตอนมาดูนะ มันบานแต่แต่ดอกเนี้ย อันนี้ยังไม่บานแต่ตอนนี้บานละ นี่ค่ะ สองดอก สวยมากๆ Boscobel ที่เหลือก็ยังตูมอยู่นะคะ อืม ชาลอตก็ใกล้แล้วแหละ เพราะว่าเริ่มเห็นสีเหลืองแล้วนี่ค่ะ เริ่มเปิดแล้วค่ะ นี่ ชาลอตคือเลิศมากๆ เต็มเลยอะทุกคน คือเราตัดแต่งพร้อมกันนะคะ ก็เลยจะได้เห็นเขาบานพร้อมกัน ก็คงทยอยบานแหละจริงๆแล้วแต่คงไม่ห่างกันมาก อาจจะภายในวันสองวัน ด้านหน้าก็จะมีออสเทียสเปิร์มัม ซึ่งบานตอนแรกๆเนี่ยจะเป็นสีออกโทนเหลืองนิดนึงนะคะ ต้นนี้นี่ค่ะ โทนเหลือง แล้วบานไปสักพัก จะเป็นโทนอย่างเงี้ย ไม่รู้สีเดียวกันไหมนะ อันนี้สวย คือนี่ต้นนี้ดอกดกมากค่ะ คุ้มค่าการปลูกมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ เหมือนเดซี่ เดซี่ที่เพิ่งปลูกไปวันก่อน ก็สวย แล้วก็มองไปฝั่งโน้นยาวๆไปเลย เดี๋ยวฝั่งนี้นะคะ มันมีวัชพืชขึ้นเยอะ เราต้องมานั่งถอนอยู่เพราะว่าฝั่งนี้ก็เยอะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ อย่างใต้ต้นเนี้ยมีเต็มเลย อ๋อ แล้วต้นนี้นะ ตอนที่เราซื้อมามันมีอย่างละกิ่งนะ แล้วก็ด้านบนเขาโรยไปละ เราก็เลยตัดออกเนี่ยค่ะ ต้นผักเสี้ยนฝรั่ง แล้วเขาก็แทงออกมา แทงออกมาเต็มเลย และกำลังจะมีดอกชุดใหม่นี่ค่ะ อันนี้สวยมากๆเลยนะ เสี้ยนฝรั่ง คือเราไม่ได้รอให้เขาแบบว่าเมล็ดร่วงนะรอบเนี้ย คืออยากจะแบบว่าดูความสวยงามของเขาก่อน พอตัดปุ๊บแตกใหม่แตกออกข้างแบบว่าพุ่มเยอะขึ้นนะคะ ก็ตามสไตล์ของแบบต้นไม้เนาะที่ว่าพอปลูกขึ้นข้างบนน่ะเขาก็จะสูงแต่ข้างบน แต่พอตัดยอดไปอ่ะเขาจะออกข้างทันที นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโทนสีชมพูหวานๆนะ ชมพูม่วงอะไรเงี้ย ซึ่งเราจำไม่ได้ว่าปลูกตรงไหนต้นสีอะไร <laughs> นี่ค่ะ ต้นนี้หนอนชอบเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราตัดทิ้งไปละที่มีหนอนน่ะ ถ้าเห็นแบบ เอ่อ เห็นก็เอาน้ำฉีดค่ะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีฉากหลังเป็นกุหลาบนะคะ สวยมากๆ และกุหลาบที่ยังกองอยู่ในกระถางยังไม่ได้รับการปลูกค่ะ แล้วก็มาลดน้ำไว้นะ ช่วงนี้แบบว่า อากาศแห้งแล้งแล้วก็ฝุ่นเยอะมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวค่อยมาจัดสวนด้วยกันต่อนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ